พญานาคที่ดูแลข้าพเจ้า
พญานาคที่ดูแลข้าพเจ้า
องค์ปู่ฤาษีสายนาคราช
อันนี้ไปเติมที่ตะแกรงด้านหลัง
องค์ปู่ฤาษีสายนาคราช
พญานาคเมืองบาดาล
พญานาคเมืองโบราณ
ทั้ง14หัวเมือง
ทั้ง14หัวเมือง
พญานาคทั้งสี่ตระกูล
ทั้งพญานาคสี่ตระกูล
และเหล่านาคี
เติมน้ำมันด้านหลังตรงตะเกียงด้านหลัง
นาคาสายนาคราช
นาคาสายนาคราช
พญานาคที่ผูกพันกับข้าพเจ้า
พญานาคที่ผูกพันกับข้าพเจ้า
ไม่ว่าตั้งแต่อดีตชาติ
ไม่ว่าตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ณบึงโขงหลงแห่งนี้
ณบึงโขงหลงแห่งนี้
ณเกาะดอนโพแห่งนี้
ณเกาะดอนโพแห่งนี้
และท่านผู้มีพระคุณ ท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยวจีกรรม มโนกรรม กายกรรม ก็ดี ขอได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานในอดีต ในภพภูมิที่ข้าพเจ้า ได้เกิดเป็นพญานาค หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับพญานาค ทุกๆองค์พญานาคก็ดี ทุกๆองค์พญางูก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้า ไม่ได้ทำตาม สัจธรรมสัญญา ที่ให้ไว้แก่องค์พญานาค องค์พญางู ขอได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา อือลือ นาคราชราชา วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาราโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ความสมหวัง ทั้งทางโลก และทางธรรม มีปัญญา ในทาง